เอาจริงๆเมื่อกี้คุยกับพี่ตั้มอยู่ในห้องยังรู้สึกผมยังบอกพี่ตั้มเลยว่า มันตื่นเต้นอ่ะไม่รู้สิวันนี้เป็นเหมือนเราแบบเราเป็นนักแสดงมาเราเกิดมาจากการเป็นนักแสดงก่อนเนาะ
ครับ
ตอนแรกที่เทิร์นมาจากนักดนตรีมาเป็นนักแสดงมันตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ
พอจากนักแสดงกลายไปเป็นนักร้องอ่ะ มันอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะพี่ มันพูดอะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้มันมวลๆอยู่อ่ะ
อยากรู้ว่าแจมมีการเตรียมตัวยังไงกับการที่เราจะ มาเป็นศิลปินเต็มตัวในวันนี้เราต้องไปเรียนร้องเพลงเพิ่มไหมเราต้องไป
อ่าฮะ
ฝึกอะไรเพิ่มเติมไหมกับการเป็นศิลปินและมีซิงเกิลแรกในชีวิตในวันนี้
ครับ ครับผมก็ มีไปเรียนกับครูก้องก็อย่างที่บอกที่พี่ตั้มบอกผมเป็นนักแสดงมาก่อนผมเป็นเบสของผมเป็นนักแสดงเลยแล้วคราวนี้พอมาเป็นนักร้องอ่ะเรื่อง
ครับ
skill การร้องเพลงอ่ะมันก็ต้องไปเรียนเพิ่มว่าการใช้เสียงยังไงอะไรเงี้ยแต่ก่อนคือใช้ไม่ถูกเลย
ครับ
ครูก้องก็ช่วยสอนให้แล้วก็ รู้สึกว่ามีอะไรพัฒนาขึ้นมา
ครับ
เลยอ่ะแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะผมก็ในตัวผมที่ประเมินนะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าทุกคนจะประเมินยังไงนะครับ
เดี๋ยววันนี้ได้เห็นได้ฟังแน่นอนว่าสิ่งที่แจมได้ฝึกฝนมา
ครับ
ได้ทำมา และได้มีซิงเกิลแรกในวันนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนออกมาสู่สายตาคนที่รอคอยผลงานของแจมซิงเกิลแรกในชีวิต
ครับ
วันนี้จะเป็นอย่างไรทุกคนครับ ทุกคนพร้อมหรือยังฮะ ทุกคนพร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ผมขอให้แจมไปเตรียมตัวก่อนถูกไหม เดี๋ยวเรานะรอรับชมพร้อมกันนะสำหรับ MV อ่าน แต่ไม่ตอบ จากแจมรชตะ